สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ พบกับเราครัวอาสาครับ
พวกเรา ครับผม
ผมเปลียวหนองหลวงครับ
อาร์ตวังทองครับ
ครับวันนี้ เราจะมา ทำอะไรกันครับอาร์ตวันนี้ครัวอาสาของเรา
เราก็ จะมาแบบเหมือนสร้างทำอาหารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าอย่างอาสาที่คนทั่วไปรู้จักกันก็จะเป็นพวก
ใช่ใช่
ไปสร้างอาคารสร้างโรงเรียนหรือพัฒนาพื้นที่ต่างๆตามที่ไกลๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่คราวนี้คำว่าอาสามันกว้างมากกว้างกว่านั้น
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าอาสาเนี่ยก็รวมถึงการทำความสุขให้กับคนอื่นด้วย
ใช่ครับ
วันนี้เราเป็นครัวอาสาแล้วอ่ะเราก็ต้องมาทำอาหารให้คนอื่นครับ
อ่า ใช่ครับผม
แล้วเราจะทำให้ใครครับเนี่ย
อ๋อเราทำให้กับน้องๆที่ศูนย์ศึกษาสุนนะสวนภูครับผม
ติดตรงที่ว่า
ที่ว่า
เราทำกันสองคนจะไหวหรือเปล่าครับ
ครับแล้วเด็กๆที่นู่นนี่เขามีประมาณกี่คนกันแน่ครับเนี่ย
20-30 คนประมาณนั้นนะครับ
ผมว่าเราไหวมั้ง
ผมไม่ไหวคนนึงนะครับไม่ไหวจริงๆ
นึก
เอาเป็นว่า
ครับผม
คุณอาร์ตมีตัวช่วยในนี้ไหมครับ
มีนะครับผมมีรู้จักเพื่อนคนหนึ่งครับ แบบเขาชอบทำพวกอาสาต่างๆแบบมาก
อ้าวนี่ตอบโจทย์เราเลยอย่างนี้เราอาสาด้วย
ใช่ครับเราต้องการพอดีโอเคครับ เราขอเชิญ คุณ
คุณ
คีครับ
คีอยู่นี่ครับคุณคี สวัสดีครับคุณคี
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อยัง อ่า
มาถึงก็ยิงหนักเลย
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยสิครับ
ชื่อ ผมชื่อคีครับอยู่เครื่องกลปีสอง
ครับผม
อ่า
แล้ว
คุณคีนี่มีลักษณะนิสัยเป็นคนยังไงชอบอาสาอย่างนี้ป่ะครับ
วันนี้
อ่าถูกต้องผมนี่
เออ
ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบอาสานะ
ครับ
ก็ทำพวกชมรมอาสาเงี้ยเอาไว้สร้างอาคารนี้แต่
ครับ
อ๋อ
นั่นแหละ
เป็นแบบประมาณค่ายสร้างว่าเหรอครับ
แต่ อ่าถูกต้องครับผมก็ไปค่ายสร้างเงี้ยแหละ
มีประสบการณ์ด้านนี้
อ๋อ ครับ
ก็มีก็พอมีครับก็
เออ
อืม
พอมี
มันต้องมี
ชำนาญการ
มันต้องมีอ่ะมี
มาขนาดนี้แล้ว
มีบ้างมีบ้าง
มีอ่ะมีก็มีครับ
เออ
ครับ
แล้วเราครูคีคิดเมนูที่ทำให้น้องๆนะครับเนี่ย
วันนี้คิดของหวานหวานที่เราจะทำกันครับ
คิดยัง
ตอนแรกผมนึกว่าแบบทำอาหารคาวไงผมแบบ
เออ
ไม่รู้ว่าเป็นเด็กๆผมชอบทำอาหารคาวไง
คาวนี้แบบพวกปลาอะไรเหม็นคาวเหม็น
อ่าไม่ใช่แล้วครับอาหารแบบอาหารทั่วไปเงี้ยครับแต่อันนี้แบบ
เอาแล้ว อ๋อ
สดแล้วนั่นสดแล้ว
ได้แบบได้โจทย์มาว่าเป็นเด็กเด็กเหล็กผมก็เลย
เออ
ต้องของหวานแล้วแหละ
ของหวาน
ต้องเป็นของหวาน
เช่นอะไรนะ
ชอบ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเนี่ย
เอา
ขนมชั้นเนี่ย
ช็อกโกแลตนี่ผมเห็นเด็กเอาปลาไปกลางถนน
แล้วก็วิ่งไปเก็บ
เหมือนหมาเลยจริงๆโอ้โห
ให้เกียรติ
อ๋อเด็กอ๋อเด็กอ๋อเด็กเด็กเข้าใจ
แล้วนี่แบบ
ครับ
คิดว่าผมคิดว่าเนี่ยจะทำแบบ มะพร้าว
มะพร้าว
วัตถุดิบคือมะพร้าว
เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
ผมจะทำแบบพวกวุ้นเนี่ยครับวุ้นมะพร้าวเย็นๆแบบชุ่มฉ่ำหน่อยเด็กๆจะได้ชอบ
อันนี้ทำอาหารเป็นนานนะครับ
เป็นแล้วครับเป็นนานแล้ว
แบบทำให้แฟนบ่อย
เปล่า
ใช้
ทำกินเองเนี่ย
อ๋อ กับไปเสือจะเป็นแมวอยู่แล้ว
แล้วอันนี้เราวัตถุดิบเราก็ยังไม่มีเลย
ใช่มะพร้าวเนี่ยเราไปเอาที่ไหนเนี่ย
ต้องที่สวนเนี่ย
ต้องที่สวน
สวนมะพร้าวเท่านั้นครับ
มางั้นเราไปเอากันเถอะ
ไปที่สวนกันเลยครับ
ไปเลยครับผม
นี่น่ารักจังเลย
ใส่ให้เขาดูหน่อยนะ
ก็ได้
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลมใช้เปปเปอร์
ไมมิน
ฟิลเจล
เอาละครับคุณผู้ชมอย่างที่ได้ทราบกันไปนะครับว่าครัวอาสาสัปดาห์นี้เราจะทำวุ้นมะพร้าวกันและแน่นอนครับว่าพระเอกของเราคงหนีไม่พ้นมะพร้าวน้ำหอมที่เอาไว้ดื่มดับร้อนแก้กระหาย วัตถุดิบวันนี้ฟังแล้วอาจจะธรรมดาแต่ในฐานะคนทำอาหารผมเชื่อว่ามันจะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน โดยพวกเราครัวอาสาจะพามาบุกถึงสวนมะพร้าวเพื่อที่เราจะได้มะพร้าวน้ำหอมชั้นดีนำมาทำวุ้นมะพร้าวอร่อยๆเอาไปให้น้องๆได้ทานกันนะครับ สวนมะพร้าวที่พวกเราจะไปนั้นเป็นของคุณลุงป้อมซึ่งปลูกมาแล้วกว่า 20 ปี โดยคุณลุงจะเป็นคนพาพวกเราไปชมสวนและเลือกมะพร้าวน้ำหอมที่จะนำไปทำวุ้นมะพร้าวกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้มะพร้าวที่เราไปตัดกันมาแล้วนะครับ
นี่ใช่ไหมครับ
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ลุงครับเนี่ยมันอ่อนมันแก่มันดูยังไงนะครับ
ครับ
อันนี้คือที่ลุงตัดนี่คือมะพร้าวอ่อนหรือแก่
มะพร้าวอ่อนครับ
มะพร้าวอ่อนนะ
เราดูยังไง
ก็คือพวกนี้มันจะมีเวลาของมันอยู่ คือถ้าเราตัดไป 15 วัน
ครับ
ก็นับต่อไปอีก 15 วัน มันก็จะตัดได้ คือถ้าหลักการง่ายๆนะ แต่ถ้าดูอีกอย่างมันก็คือต้องใช้ความชำนาญ
ทำเสียงแบบลุงแล้ว
เอาอีก เอาอีก เอาเน้นๆเลย โอ้
นี่กินกันสดๆเลยนะ
ครับ หวานปากและเงินไม่ค่อยมีกินครับน้ำ
อุ้ย
อ้าวใครจะเอาก่อนครับ
หวานมากครับ
วนขวาวนขวา
สังเกตมะพร้าวแก่มันจะเบา
จะเบา
ถ้าเราไปหาซื้อนะถ้าไม่ได้มาจากสวนน้ำหนักจะเบา ลองยกดูได้ น้ำหนักมันจะผิดกัน
เบาต้องเบาต้องเบา
ถ้าอ่อนมันจะน้ำหนักแบบนี้
เปียลองปลาสิ
ลองปลาสิ
ปลาไหนไม่มีปลาไม่มี
อ๋อครับ
แล้วถ้าออกไปข้างใน อันเนี้ย
ปึ๊บมาเข้าให้
เนี่ย สีมันก็
อ๋อ
เนี่ยมันจะเป็นมะพร้าวแบบ
สีของเปลือกยังไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
สีมันเข้ม
เข้ม
น้ำตาลเลยครับอย่างเงี้ย
เขาก็จะเอาไปพวก
ทำอะไรครับเนี่ย
คลุกขนม
ขนม
ขนม
อ่อนก็
พวกขนมตาลพวกอะไรเงี้ยแกงเลย
โอ้ฟันยากนะ
ลองน้ำไหมน้ำมันจะผิดกันเลย ทานได้เหมือนกัน
อร่อยอยู่แล้วนะมะพร้าว
เป็นไงครับ
อร่อยอร่อย
อันนี้มันเป็นมะพร้าวเสีย
มะพร้าวเสียครับ
คือมันลูกมันจะยาวแหลม
ยาวแหลม
ลูกมันจะไม่กลมเหมือน
มะพร้าวพวกนี้
ลูกเขาจะแตกต่างกันออกไป คือข้างในมันก็ไม่มีอะไรกินไม่ได้
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
อะไร
เราลองเปิดลองเจาะผมดู
แข็งเอ้ย
โอ้โห เสีย ถ้าให้ใครไปก็ โดนด่า
โอ้โห เอาละครับวันนี้เราก็ได้วัตถุดิบตามต้องการนะครับที่จะทำวุ้นมะพร้าวให้กับน้องๆนะครับ ได้รับความเราก็คงได้รับความรู้มากมายใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราได้รับความรู้แล้วก็ได้รับบรรยากาศดีๆจากสวนลุงป้อมมากเลยครับเราก็ขอขอบคุณ ลุงป้อมมากเลยครับ
ครับนี่เป็นของฝากที่พวกเราอยากมอบให้ที่ลุงป้อมพาเราทัวร์ให้ความรู้ในวันนี้ครับ
ครับโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับงั้น เราไปเลยดีกว่า ไป
เดี๋ยวก่อนนี่
อ๋อทางนี้เหรอ
จะเดินหรือไง
เพลินไปหน่อย
ตอนนี้นะครับเราก็จะกลับมาจากสวนมะพร้าวแล้วอยู่ที่ครัวอาสา
แล้วทำไมชุดทุกคนดูแปลกๆไปครับเนี่ย
จะไปลุยสวนมาไง
ใช่
ไปลุยสวน
ลุยอะไรนิดนึง
แล้วก็เสื้อเพื่อนเนี่ยเพื่อ ถูกสุขลักษณะ
ในการทำอาหาร
ครับผมอ้าวแล้วเรามาทบทวนอีกครั้งครับเบลว่าเราจะทำอะไรกัน
เราจะมาทำวุ้นมะพร้าวนะครับไปให้น้องๆที่สวนศึกษาสุนนะสวนภูกินกันนะครับวันนี้
โอเคครับเอาแล้วอย่างที่เราจะทำวุ้นมะพร้าวกันนะครับเอาแล้วอย่างทีรู้ไหมครับว่าวัตถุดิบที่เราใช้ทำนี่มีอะไรบ้าง
รู้ครับ
ครับ
ผมนี่ เซียนเลย
เซียน
คุณแม่สอนผมมา
ทำเซียนเหมือนเรียนมา
นะครับส่วนผสมอันแรกก็คือ
ครับผม
ผงวุ้น 25 กรัมนะครับ
25 กรัมครับผม
แล้วก็2น้ำตาลครึ่งโลนะครับ
ครับผมครึ่งโล
ครับอันที่3ครับน้ำมะพร้าว1ลิตรนะครับ
ครับผมโอเคครับ1ลิตร
แล้วก็นี่4ครับน้ำเปล่าแล้วก็ต้มให้เดือดนะครับ
นี้แล้ว
1.5 ลิตรแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ลืมไม่ได้ก็คือเนื้อมะพร้าว
ครับ
ให้พอประมาณนะครับ
งั้นเราเริ่มทำเลยไหมครับ
เริ่มทำเลยครับ
มาเลยครับมาเลย
นะครับอย่างแรกนะครับเราก็เทผงวุ้นที่เราเตรียมมา
ใช่ครับทีเทแล้ว
ใส่แล้ว
ทำเลย
คือเราตวงพอดี25 กรัมได้ไหมครับ
ใช่ครับ
พอดีครับ25 กรัม
ไฟต้องประมาณไหนครับไฟที่จะทำ
อ๋ออย่างที่ไฟที่เราใช้นะครับก็เป็นไฟระดับประมาณปานกลางนะครับ
ตั้งไว้ปานกลาง
ก็เราก็คนไปเรื่อยๆนะครับรอให้เดือดก่อน
ต้องคนตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับคนไปเรื่อยๆจริงๆครับ แล้วก็เริ่มเทน้ำตาลลงไปนะครับ ประมาณที่เราเตรียมไว้แล้วก็ต้องรอให้เดือดอีกรอบนะครับคือคนตลอดครับคนเรื่อยๆแล้วก็รอจนกว่ามันจะเย็นตัว
คนไปตลอดเลยนะครับ
คนตลอดใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เสร็จแล้วถ้า เดือดเสร็จแล้วเราก็จะเทใส่แม่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ ครับผม ดีเลย
เต็มเลย
ครับ
เต็มจริงเต็มจริง
เต็มหม้อนะครับตอนนี้
คือระหว่างนี้เราก็รอแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คนไปเรื่อยๆครับจนกว่า ให้น้ำตาลละลายครับละลายให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ
ครับ
ครับผม นี่ครับ
ครับอีกรอบนะครับเราจะมาย้ำเคล็ดลับในการทำวุ้นมะพร้าวนะ
ครับผม
หนึ่งเอาเนื้อมะพร้าวครับ ที่เราขูดออกมาแล้วสั่งนะล้างด้วยน้ำมะพร้าวอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ เอ้าทำไมครับกี
เพื่ออะไรครับ
เพื่อ เป็นการให้แบบเหมือน ให้เนื้อมะพร้าวคิดว่ามันยังอยู่ในลูกมะพร้าวอยู่
อืม
อืม
ลดระยะเวลาในการ บูดและเสียนะครับของเนื้อมะพร้าว
อ๋อ ครับอืม
อืม
ที่สองนะครับ
ครับผม
ตั้งไฟประมาณปานกลางนะครับแบบ
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
แบบนี้
แบบนี้เลยโอ
ปานกลางแบบนี้
แล้วคนตลอด
เค ครับ
คนตลอดครับ
จนกว่ามันจะเดือดนะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับ
ครับ
น้ำมะพร้าวที่เราใช้เนี่ยเราต้องใช้จากมะพร้าวหนุ่มหรืออ่อนนะครับ
ครับผม
เพราะมันจะอร่อยและหวาน
อืม
ครับ
และที่สำคัญต้องมาจากสวนลุงป้อมที่เราไปเอามานี่เอง
อ๋อ
ที่ส่วนที่ไปมาเมื่อกี้
เนี่ย
ที่โฆษณาเลยนะครับเต็ม
สำคัญมากเลย
อืม
ที่นะครับตรงนี้
ได้มาเยอะได้มาเยอะ
แล้วก็
แล้วก็คนอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า ให้มันละลายเข้าเนื้อเดียวกันจริงๆแล้วก็
ใช่เป็นเนื้อเดียวกันครับ
ตั้งทิ้งไว้ให้มันเย็นลง
ครับเอาพอเราทิ้งไว้เย็นลงนะครับเราจะ
ครับผม
เดี๋ยวมาเทใส่แม่พิมพ์กัน
อ่า
ก็เราจะดูว่าวุ้นมะพร้าวเป็นขั้นตอนต่อไปยังไงนะครับ
โอเคครับ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะนำวุ้นมะพร้าวที่เสร็จแล้วไปแจกน้องๆกันนะครับ
นิ้วสอนเลขข้อนี้เราหน่อยสิ
อืม
ข้อนี้ไม่ยากใช่ไหม
อืมไม่ยากหรอก ตอนแรกแกต้องเอา1ไปหารกับ3ก่อนนะ แล้วจากนั้นไปลบ0ด้วย2 square root 6จากนั้นจะมียกกำลัง3ที่บวกกับ12ที่ยกกำลังติดลบ9เทผลลัพธ์จากการหาร6เศษ3จะต้อง diff 5เศษ3ส่วน root 7เอาไปถอดรากตรงนั้นเสร็จแล้วมาบวกกับ8หารด้วย6
ฮะ
พอได้ตรงนี้แล้วใช่ไหมเห็นก้อนนี้ไหมเริ่มจากต้องส่วน6ที่ติดกำลัง square นั้นจะมาหารด้วย6เศษ3มาบวกกับ8หารด้วย6
นี่จบใช่ไหม
อีกนิดเดียวเอง
วิงเวียนศีรษะ หน้ามืด ใช้ยาหม่องน้ำ เซียงเพียวอิ๊ว
สวัสดีครับ ปกติผมก็ทำอาสาอยู่แล้วแต่ว่าเป็นพวกสร้างนะครับ พวกไปสร้างอาคารแต่ ที่เพราะว่าครัวอาสาเนี่ยครัวอาสาก็อยากมาลองแบบเพราะว่าอาสาแบบในมุมมองที่แตกต่างใหม่บ้าง ที่ได้ยินก็คือโรงเรียนนี้เป็นนับถืออิสลาม ดูเรื่องพวกอาหารเนี่ย ถ้าไปโฟกัสตรงเรื่องอาหารจะเป็นแบบมันจะยากเกินไปผมก็เลยมาดูที่เรื่องพวกขนมของหวานเนี่ยครับ เพราะได้โซนเด็กโซนครับ พยายามปรับตัวให้เข้ากับเด็กเราต้องแบบ เอาตัวเองให้เป็นเด็กครับ วุ้นอร่อยแต่หวานไปนิดแต่ก็อร่อยครับ รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกดีใจนะที่แบบเห็นรอยยิ้มของคนที่เรามอบให้เนี่ย ถึงว่าจะเป็นแบบสิ่งเล็กๆเนี่ยครับแต่เราก็ได้มอบให้ ก็อยากเชิญชวนแบบคนที่ยังไม่ได้สัมผัสคำว่าอาสาหรือว่าอยากเคยสัมผัสในรูปแบบที่แตกต่างอยากให้ลองมาสัมผัสแบบทำอาหารเพื่อแจกจ่าย คนต่างๆครับโดยไม่ต้องแบบไปหวังผลกำไร ขอแค่เราให้ด้วยใจก็พอ ฝากคำคมไว้นิดนิดนึง อยู่เพื่อคนอยู่แค่สิ้นลมอยู่เพื่อสังคมแม้สิ้นลมก็ยังอยู่
เอาละครับวันนี้พวกเราก็ได้ส่งความรู้สึกดีๆที่ทำอาหารมาจากจิตใจของพวกเรานะครับ ก็ขอขอบคุณทีมากๆเลยนะครับ
ครับผมก็ได้รู้สึกดีมากครับที่ได้มาทำครัวอาสาให้กับน้องๆในวันนี้นะครับ
ครับผมครับสิ่งที่ได้ไปตะลุยวันนี้นะครับความสุขของน้องได้เห็นความสุขน้องแล้วรู้สึกประทับใจมากเลย
เอาละครับก็ถึงหมดเวลาของรายการครัวอาสาแล้วนะครับ ตอนต่อไปพวกเราจะไปทำที่ไหนอะไรกับใครหรืออย่างไรนะครับก็โปรดติดตามได้ที่ช่อง 3 เวลา 10 โมงทุกๆวันเสาร์นะครับ
ครับผมแล้วพวกเรา
วันนี้ก็
ไปก่อน
ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ พบกับเรา ครัว
อากาศ เดี๋ยวไม่ใช่
เราไปทำที่ไหนครับ
อ๋อไปที่ สวน ศูนย์ศึกษา
จุน จำไม่ได้
ก็
คือต้องคนใจชอบ ใจชอบใจรักว่ะ
ครับ เดี๋ยวอันนี้บอกว่าที่เขาเล่นพวกปลากั้นกล้วย ไม่ใช่ปะ ผมว่ามีประโยชน์แล้วเนี่ย บังแดดได้หมด ครับผม 3 ปี